สวัสดีค่ะ วันตรุษจีนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือวันไหน วันจ่าย วันไหว้ และวันเที่ยว คือวันที่เท่าไหร่ มาดูกันค่ะ วันตรุษจีนนะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายๆคนก็รอวันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้อั่งเปานั่นเองค่ะ สำหรับวันจ่ายนั้นตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ค่ะ วันไหว้ตรงกับวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ และวันเที่ยวตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ ตามความเชื่อนั้นก็มีข้อห้ามปฏิบัติในวันตรุษจีนหลายๆอย่างนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ไม่ควรทำในวันตรุษจีนมีดังต่อไปนี้ค่ะ ห้ามทำความสะอาดบ้าน ห้ามซักผ้า ห้ามสระผมหรือตัดผมค่ะ ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามใส่ชุดขาวดำ ห้ามทำของแตก ห้ามใช้ของมีคม ห้ามให้มีการยืมเงินค่ะ และยังมีข้อห้ามอีกหลายข้อค่ะ ถ้าเราอยากรู้ลึกๆเราตามอ่านดูนะคะ เราก็จะทราบว่าเหตุผลนั่นก็คือล้วนแล้วแต่อยากให้เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลทั้งนั้นค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ